สวัสดีครับพบกับผมเต่านินจาครับ วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาวิเคราะห์ให้ฟัง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบในประเทศเมียนมานะว่า จากการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ย หลายฝ่ายวิเคราะห์นะหลายฝ่ายต่างวิพากษ์วิจารณ์หลายฝ่ายต่างแสดงความคิดเห็น นะก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย แต่ละท่านนะ ที่จะ <coughs> มีการวิเคราะห์กัน แต่ในมุมมองของผมเต่านินจาเนี่ยนะ ต้องขออนุญาตว่าอาจจะมองแตกต่างไปนิดหนึ่งนะครับ อันสืบเนื่องมาจากกรณีที่ ผลการสู้รบเนี่ยนะฮะ ในสายตาของต่างชาติในสายตาของผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ย เราต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับว่า เขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใครสมควรที่จะได้สิทธิ ในการปกครองแบบสหพันธรัฐนะครับ หลังจากที่ การสู้รบ ในหลายพื้นที่นะกองทัพพม่าเสียพื้นที่ไป แม้แต่ในเขตของกะเหรี่ยงหรือเมียวดี หรือในพื้นที่ต่างๆนะ รวมทั้งกะชินนะ รวมทั้ง ชินนะครับ และกะเหรี่ยงแดงก็ตามนะ จุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะ เริ่มปกครองตนเองในแบบสหพันธรัฐหรือ ในรูปแบบอื่นต่อไปได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะฮะ การมาเยือนของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นการมาเยือนแบบธรรมดา แต่มีนัยยะ หลังจากที่ได้ไปเวียดนามนะฮะแล้วก็มาแวะที่ไทย เหตุก็เพราะว่า จากกรณีที่เขมร เปิดน่านน้ำให้กองทัพจีนเข้ามาใช้ นะครับ ซึ่งก็จะอาจจะทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเองระแวงว่า รัสเซียกับจีน นะครับจะเข้ามาสนับสนุนมินอองไลน์ หรือเข้ามาใช้ อำนาจอิทธิพลของตนเอง มีอำนาจเหนือกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของพม่า ด้วยเหตุดังกล่าวนะฮะทางสหรัฐอเมริกาเองจึงเปิดหน้า อย่างไม่กลัวเกรง ต่อเสียงคัดค้านหรือประชาคมโลกอย่างตรงไปตรงมานะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งจากการมาในครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้บอกอย่างชัดเจนว่า กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์4กลุ่ม ที่สหรัฐอเมริกา มาพบ และอาจจะมีการพูดคุยกันไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเขาเปิดตัวเลยบอกว่า ได้พบกับตัวแทนกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์4กลุ่ม ชื่อเรียกว่า K3C เพื่อหารือถึงขั้นตอน การขยาย ความช่วยเหลือจากประชาคมระหว่างประเทศ ในการสร้างระบอบสหพันธรัฐประชาธิปไตยขึ้น ในพม่า แม้จะยังไม่มีรูปธรรมว่าความช่วยเหลือ ที่จะให้เป็นรูปแบบใดก็ตาม แต่ก็พยายามที่จะเข้ามาเพื่อแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า สหรัฐอเมริกานั้น เริ่มเข้ามาสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ มากขึ้น และแน่นอนการสนับสนุนนั้น ก็ต้องมีหลายปัจจัย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ และรูปแบบการปกครอง ด้วยเหตุดังกล่าวนะ ก็ จึงมาพบกับกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด4กลุ่มนี้นะซึ่งเป็น เขาเรียกว่า K3C เนี่ย หรือกองกำลังติดอาวุธนะครับ ของกลุ่มชาติพันธุ์ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ซึ่งก็มีกองกำลังของกะเหรี่ยงนะ กองกำลัง กะเหรี่ยงแดง กองกำลัง KNU แล้วก็กองกำลังของกะชิน นะ อันนี้จะเป็น กะชิน นะครับ แล้วก็กองกำลังชินนะไม่ใช่กะชิน4กลุ่มนะ ดังนั้น4กลุ่มเนี่ยเขาสนับสนุนให้ สามารถที่จะเปิดตัว ปกครองตนเองได้ อย่างเต็มที่ ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยนะฮะ เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทั้ง4กลุ่มเนี่ยสามารถที่จะปกครองตนเองได้ จะในรูปแบบของสหพันธรัฐหรือการปกครองในลักษณะของ ประเทศในวันข้างหน้า สหรัฐอเมริกามองการไกลครับ เขามองว่าทั้ง 3-4 กลุ่มเนี่ยต่อไปก็อาจจะขยายไปอีกหลายกลุ่ม นะครับ เขาสามารถที่จะ วางฐานอำนาจวางระบบระเบียบการปกครอง แล้วก็การค้าการขาย เพราะเขาเห็นว่าในแต่ละเขตการปกครองของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแร่ธาตุต่างๆที่มีความสำคัญ ต่อการพัฒนา นะ ในระบบต่างๆแม้แต่เรื่องของอาวุธ แต่ ที่ผมเป็นห่วงและก็นำมาพูดในวันนี้เนี่ย ก็คือเป็นห่วงประเทศไทยครับ ผมได้เคยเสนอ ไปทางคณะรัฐมนตรีไปทางนายกรัฐมนตรี ว่าเราต้องมีการประชุมนะเราต้องเดินสี่ขา นะครับ เพื่อที่จะวางตัวเป็นกลาง แล้วผูกความสัมพันธ์กับทุกฝ่าย อันเนื่องมาจากว่าเรามีชายแดนติดกับกลุ่มต่างๆเหล่านี้ เป็นระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตร นั่นก็คือการประชุมร่วมระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆและ รัฐบาลทหารมินอ่องหล่าย ไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่มอญกะเหรี่ยงกะชินนะครับ คาเรน แม้แต่โกก้างแม้แต่ว้า นะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะต้องมีการประชุมร่วมกัน เพื่อที่จะหาทางออกและบรรเทาเบาบางการต่อสู้การสู้รบ และอาจจะต้องมีการนำเสนอว่า จะต้องมีการปรับรูปแบบในลักษณะใดอันจะนำไปสู่ความสงบต่อไปในอนาคตในระยะยาว ประการที่2นะฮะ เตรียมจัดหาพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์อพยพต่างๆมีการสำรวจทุกศูนย์ ถ้าในกรณีมีการอพยพหลบหนีเกี่ยวกับเรื่องของภัยสงครามเข้ามามาก เราไม่ต้องเปิดศูนย์ใหม่ เรามีศูนย์เดิมอยู่แล้วเข้ามาทางไหนก็สามารถเอาคนเหล่านี้ไปไว้ณจุดนั้น มันก็จะแยกคนเก่าคนใหม่ที่อยู่ในประเทศไทยได้ และเมื่อเกิดความสงบเราก็สามารถให้เขาเหล่านี้ บางศูนย์อยู่กันมา 30-40 ปีเนี่ยสามารถกลับไป สู่อาณาเขตประเทศของเขาได้อย่าง สงบปลอดภัยและเรียบร้อย โดยการที่เราช่วยดูแลแก้ไขปัญหา ประการที่3นะฮะ สำรวจตรวจสอบกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศ กลุ่มใดที่สามารถออกบัตร10 ปีได้เราออกกลุ่มไหนที่เป็นแรงงานต่างด้าวเข้ามานะฮะโดยถูกหรือผิดกฎหมายก็คัดออกไปที่ผิดกฎหมายก็เข้าไปอยู่ค่าย ไอ้ที่เคยทำพาสปอร์ต CI แล้วเราจะดำเนินการต่อเพื่อเอามาเป็นแรงงานหรือจะผลักดันกลับหรืออย่างไรก็พิจารณาเราสามารถที่จะแยกคนเหล่านี้ออกเป็นกลุ่มๆได้ นะครับ ประการที่4นะครับ เราจะต้องเร่งดำเนินการทั้งในระยะสั้นระยะยาว นั่นก็คือ การแก้ไขปัญหา เรื่องของความมั่นคง ยาเสพติด นะฮะ คอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ ถ้าเราเดินอย่างนี้ประเทศไทยก็จะสง่างาม ไม่ว่าประเทศมหาอำนาจใดก็ตามเข้ามาแทรกแซง นะครับในกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมา <coughs> เราก็จะได้ชื่อว่าเราเป็นผู้ประสานงานกับทุกฝ่าย ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะ มันเป็นเรื่องของประเทศ มันเป็นเรื่องของภายใน มันเป็นเรื่องของ กลุ่มที่เขาต่อสู้กัน แต่เราผูกมิตรผูกความสัมพันธ์ทุกกลุ่มนะครับอันจะนำไปสู่การค้าขายในวันข้างหน้า หากประเทศนี้สงบลง แต่ถ้าเรายังยึกยักยึกยักคลำทางไม่ถูกอย่างนี้ สิ่งที่จะตามมาต่อไปในอนาคตเราอย่าคิดว่าชายแดนติดกับเราจะต้องง้อเรานะครับ เขามีวิธีการอีกเยอะแยะมากมายเขาวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าถ้าไทย นะเกิดเบี้ยวไปเข้าข้างมินอองไลน์เมื่อไหร่ นะประเทศนี้สงบเมื่อไหร่ เราจะสูญเสียทางด้านการค้าหลายแสนล้านเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาอยากจะบอกว่าให้เร่งดำเนินการดูแลแก้ไขก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสายจนเกินแก้เพราะเวลานี้อเมริกา นะเขาอ่านเกมออกเขาวางหมากไว้เขาเข้ามาแล้ว แล้วเราจะเดินอย่างไรนั่นคือคำถามที่ต้องการคำตอบจากรัฐบาลนี้ครับ